พวกเทไข่มันจับนะครับแต่เบื้องตอนนี้ก็คือจังรุ่นแรกๆครับบ่ค่อยเห็นว่ามันเป็นไข่นั่นนะครับมันสิอยู่ข้างล่างนะครับเห็นขาวๆนี่แม่นหมดเลยครับนี่นี่แม่นหมดเลยนี่ครับมาเจาะเบิ่งกบนะครับว่ามันเข้าคู่กันจั่งใดนะครับช่วงประมาณตอนนี้ก็ประมาณสิตีห้านะครับได้ยินเสียงนะครับอันนี้เป็นการล่อกบผสมพันธุ์กันนะครับจับเข้าตัวผู้กับตัวแม่เข้าลงหากันมื้อนี้มีเดือนครับมีเดือนกับมีดาวครับเป็นการทดลองให้เห็นว่าฝนบ่ตกนี่มันสิผสมกันบ่นะครับผมบ่ลงอยู่ประมาณสิบตัวครับณตอนนี้เดี๋ยวผมส่องให้เบิ่งครับที่เป็นคู่หนึ่งครับก็สิเห็นเห็นโค้มกันอยู่คู่หนึ่งคู่หนึ่งทางพุ่นอีกคู่หนึ่งนะครับทางนี้ก็แม่นครับเนี่ยครับผมพามาเจาะเบิ่งยามคืนฝนบ่ตกนะครับมันก็ยังผสมกันอยู่ครับนี่กอดกันอยู่นี่พุ่นก็แม่นหนึ่งสองสามเนี่ยครับเป็นโคมกันทางพุ่นก็แม่นสี่ห้าสี่ห้านี่ก็แม่นครับหกตัวนี้บ่ทันเข้าครับตัวนี้เป็นตัวแม่นี่ครับบ่ทันเข้าครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าแล้วนะครับก็ยังได้ยินเสียงฮ้องเสียงหยังอยู่ครับเดี๋ยวก็อีกจักหน่อยก็สิจับออกจากแยกออกจากกันแล้วครับจั่งพามาเบิ่งสภาพตอนนี้ยังเห็นโคมกันอยู่ครับอืมครับตัวนี้ยังโคมกันอยู่ตัวนี้ออกแล้วทางพุ่นอีกคู่หนึ่งนะครับยังโคมกันอยู่ เห็นอยู่สองคู่ อืม ครับ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ใหญ่ครับมัน ครับผมเอาผักบุ้งใส่หวังว่า ให้พวกเพลี้ยไข่มันจับนะครับแต่เบิ่งตอนนี้ก็คือจั่งรุ่นแรกๆครับบ่ค่อยเห็นว่ามัน เป็นไข่นั่นนะครับมันสิอยู่ข้างล่าง นะครับ คือจั่งเมื่อคืนนี่ก็เป็นเดือน ก็มีเห็นเดือนมีดาวอยู่ครับแต่ว่าก็ เขาก็ยังผสมพันธุ์กันคือเก่า ก็แค่ว่า เขาแยกกัน ออกไว้พอนี้ยามนั้นเขาก็มาจับใส่กัน ร่วมกันขึ้นเดียว ปล่อยมันผสมยามเช้าเราแยกออก ก็บรรยากาศ การลองเอากบผสมพันธุ์นะครับ การขยายพันธุ์กบ นี่ยังบ่ทันได้ออกอยู่ครับนี่ก็ได้ <laughs> จนเช้าแล้วครับ อืมออกแล้วครับออกแล้ว ออกพอดีเลยตัวหนึ่ง สิเหลืออยู่คู่เดียว อืมเหลืออยู่คู่นี้ครับ คู่นี้บ่ทันออกคู่นั้นออกเรียบร้อยแล้ว ครับจังได๋ก็ ฝากเป็นคลิป ไว้ให้เบิ่งให้แยงครับเดี๋ยวต่อไปผมจะลง ไปจับแยกออกจากกันกันครับ เพราะว่า มันสิ สวยมากมันสิเต้นเหยียบไข่เหยียบหยังแตกนะครับ เดี๋ยวมันสิบ่ได้ครับจังใดเด้อก็ขอบคุณทุกการติดตามครับทุกการเบิ่งแยงนะครับเด้อ ครับ สำหรับผู้ใดสนใจ <laughs> ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง ครับผมหลังจากจับ กบออกจากกันได้มื้อนึงแล้วนะครับมาเบิ่งผมพามาเบิ่งไข่เพราะว่าเมื่อวานนี่ มันเป็นน้ำมันขุ่นแล้วมันเหลียวบ่เห็นครับเดี๋ยวมื้อนี้ มาเบิ่งไข่ที่มันแตกออกมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดขาวๆใสๆนะครับ เนี่ยครับนี่คือเป็น ไข่กบนะครับเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง เนี่ยครับ มันสิอยู่น้ำข้างล่างเสียครับ เราต้องสังเกตเบิ่งให้มันทีที นี่ก็แมนครับขาวๆเนี่ยครับขาวๆใสๆนี่แมนครับ เนี่ยครับ ไข่กบ สีอยู่น้ำเนี่ยครับ นี่ก็แมนครับนี่ก็แมนก็ แล้วก็สิจับอยู่น้ำ ก็อยู่น้ำหากผักบุ้งครับก็ ถึง พยายามว่า เวลาเอากบเข้ากันก็ต้องหาแนวให้เขายึดครับนั่นก็คือพวก ผักบุ้งหรือว่าพวกต้นหญ้าต้นหยังสำหรับไข่เขาร้อยก่อนนะครับนี่ก็แม่นครับเนี่ยที่เป็นจังซี่ครับ ครับผม ก็ประมาณจะ บ่เกิน มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิแตกเป็นโตหน่อยแล้วครับ เนี่ยครับ ขาวๆใสๆอย่างน้อยเนี่ยครับ เป็นก้อนน้อยๆ ก็ต้องสังเกตดีๆครับมันวางอยู่ข้างล่างครับเนี่ย ก็มีเห็นปลาปลายอยู่ครับ ว่ากบที่เราลง ทั้งหมด ทุกตัวนี่มันสิบ่ไข่เสมอไปนะครับนี่ก็เป็น ตัวไข่ตัวบ่อเดี๋ยวผมพาอ้อมไปเบิ่งทางพุ่นเนาะ ครับ เปลี่ยนมาเบิ่งทางทางนี้นะครับก็สิเห็นเป็นไข่นะครับนี่แหละครับไข่กบ ครับ ครับอยู่น้ำหากผักบุ้งนี่ก็แม่นครับนี่ นี่ก็จุ่มหนึ่งครับนี่ก็เป็นอีกจุ่มหนึ่งเนี่ยครับ เป็นไข่กบครับขาวๆใสๆ กระจายกันอยู่ทั่วครับข้างใต้ผ้าใต้หยัง เนี่ยครับนี่ก็แมน มันสิบ่เป็นไอ้ เป็นแพคือจังกบ อยู่นาเราเวลาผสมออกมาเราสิเห็นเป็นแพเป็น เป็นอันนี้เลยเนาะครับแต่ว่า อันนี้เป็น กระจายกันอยู่ทั่วจังซี่แหละครับเพราะว่า ผมว่าหนึ่งล่ะกบมันอยู่ นำกันเป็นส่วนหลายครับเป็นส่วนหลายบัดนี้มันเหยียบน้ำเหยียบหยังแล้วน้ำมันแตกแล้วมันก็ฟุ้งกระจายอยู่ทั่วครับนี่ก็เป็น ครับเป็นการ เห็นเดี๋ยวอีกจักมือสองมือค่อยมารอเบิ่งนะครับผมครับขอบคุณหลายๆครับผม